เป็นสายพายพลิ้ว ทิวทุ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุณรุ่งดาวข้าวเรื่องชาวสีพิจิก เปิดเพลงพระราชนิพนธ์สายฝนฟัง เป็นเพลงของรัชกาลที่เก้าทรงนิพนธ์ไว้ พระราชนิพนธ์ไว้ นะคะ เดี๋ยวร้องให้ฟัง เมื่อลมฝน บนฟ้า มาลิ้ว ต้น ไม้พลิ้วลูกิ่งใบ เพราะไหม พี่อาจจะร้องไม่เพราะเท่าเนื้อเพลงเขานะ แต่ว่าพี่อยากร้องพี่ชอบ ร้องให้ฟัง เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องชาวราศีพิจิก เดือนมิถุนายนเป็นเดือนอะไรกันนะของคุณ เป็นเดือนเข้าภพมรณะ ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพเนาะ มรณะมาถึงที่ไกลแดนไกลและหมายถึงเรื่องสุขภาพด้วย เรามาดูกันซิว่า พิจิกในเดือนนี้ ดีและเสียมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดูดาวจรก่อนนะ เดือนนี้ ดาวเขาเรียง เป็น ลักษณะ เจ็ดภพต่อเนื่องกัน เขาเรียกเป็น เดือนครึ่งซีก ใครที่มีดาวลักษณะนี้เป็นดาวประจำลัคนาของคุณเลยถือเป็นเรื่องดีมากถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วอยู่ตำแหน่งไม่ดี ตำแหน่งเสียก็ต้องมาเช็คกันเนาะ เอาเรามาพูดถึงดาวพุธก่อนเลย พุธที่ได้คุณสมบัติเป็นอุจจาภิมุขสัมพันธ์กับภพลาภะก็เลยคุณจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ ได้ไปเรียนสูงสูงและเรียนจบ มีฝันที่เป็นจริง ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู นะสัมพันธ์กับภพมรณะคือต้องต่อสู้ฝ่าฟันด้วยตนเอง หรือผู้ใหญ่ที่อุปถัมภ์บางท่านอาจจะจากไปก่อน หรือผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยเอ็นดู มันมีสองเรื่อง ที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ใช้คำว่าทั้งนั้น แต่เชื่อว่า ในเรื่องดี มันจะมากกว่าเรื่องเสีย นะคะ ดาวพุธสัมพันธ์สหชะสุภะ เพราะพุธในเขาครองสองเรือนเนาะสังคมให้ความชื่นชมยินดี สังคมส่งเสริม คุณจะมีชื่อเสียงมีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โต นะ นั้น การงานของชาวราศีพิจิก ถือว่า เดือนนี้ที่คุณเครียดหรือคุณอะไรก็ตาม มัน ส่งผลดีและส่อส่อไปในทางที่ดีมากกว่าเสีย พระรหัสสัมพันธ์ปุตตะสุภะเขาเรียกบุตรบริวารจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณนะ ความก้าวหน้าการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการเงิน นะถือว่าดีมากนะคะ แต่คุณต้องระวังเรื่องการบริจาคเลี้ยงผู้อื่น หรือการที่ให้ ผู้อื่นยืมเงินยืมทองอันนี้ต้องระวัง เพราะว่า มัน มันจะกลายเป็นว่า เราสนับสนุนเกื้อเกื้อกูลคนในทางที่ ไม่ถูกต้องได้เหมือนกันช่วยเท่าที่ช่วยได้อย่าเกินตัวไปนะคะพระรหัสสัมพันธ์อริสุภะเขาเรียก ก็ต้องระวังเรื่องชื่อเสียงในการที่คนใส่ร้ายป้ายสีเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูดาวอาทิตย์อาทิตย์กัมมะมรณะ ได้ราชาโชคงานในต่างประเทศ ดีมากนะประสบความสำเร็จมีคนให้ความร่วมมือสูงนะคะงานที่เกี่ยวกับ การล้มละลายการล้มเหลวความตาย หรือเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อความเสียหายก็ดีด้วย เพราะอะไรเพราะว่า มันสัมพันธ์ไงมันสัมพันธ์กันมันเป็นมรณะแต่มันเป็นราชาโชคแต่มองในมุมนี้ถือว่า ในส่วนดีที่เป็นราชาโชคจะดีกว่า จะดีกว่านะคะ ทีนี้มาดู ดูว่าราหู ดาวราหู ในภพ พันธุของคุณเนี่ยคืออะไร มั่นคงแข็งแรงในทรัพย์สิน มีอุดมการณ์แน่วแน่รักษาสัญญา คนแดนไกลคนต่างประเทศ จะส่งเสริมและคุณจะมีงานในด้าน อะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ทดสอบทดลองวิชา นะคะ ราหูในภพพันธุที่เป็นเกษตรเนี่ยการขายบ้านการซื้อบ้านการซื้อรถ ปรับเปลี่ยนถือเป็นเรื่องดีการได้เป็นหนี้การสร้างหนี้การมีสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวทุกอย่างดีหมดแต่ต้องระวังอย่าสร้างหนี้เกินตัวนะคะ ก็แหละว่าราหูเป็นสี่แก่ลัคนาเนี่ยต้องระวังเรื่องคดีความด้วยในบางคนข้อดีคือคุณมีการต่อยอดได้นะคะ แต่ก็มีความวุ่นวายพอดูการโยกย้ายที่อยู่ชั่วคราวกันได้บ้านใหม่นะถ้าราหูเป็นกาลีและมีอาทิตย์กับ พุธรองรับเนี่ย คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานระวังสุขภาพป่วยได้ทั้งปีออดๆแอดแอด ชาวชาวราศีพิจิกเนี่ย ถ้าถ้าเทียบทั้งปีแล้วก็เทียบเดือนเนี้ยสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยอย่าให้ป่วยป่วยแล้วหายากป่วยแล้วหายากด้วยดาวเสาร์นะเสาร์ที่อยู่ในภพภพเนี้ย ภพเสาร์มาจากสหัชชะและเข้าไปอยู่ในภพปุตตะ เขาเรียกอะไร ช่วงนี้จะเป็นช่วงคุณแบบเอ้ยดีดามีความสุขชอบทำตัวเป็นเด็กแล้วก็ มีหัวทันสมัยในการหาเงิน การทำงานกับการลงทุนหรือการเสี่ยงเนี่ยถือเป็นเรื่องดีแล้วคุณจะมีชีวิตรักที่ค่อนข้าง happy นะถือว่าชีวิตรักของชาวราศีพิจิก happy ชีวิตการงาน happy จะมี conflict เล็กน้อยกับผู้ใหญ่แต่ว่าพอเดือนนี้ผ่านไปก็ไม่มีละไม่มีละ และ สิ่งที่ ที่คุณจะต้องระวัง ก็คือระวังไปถึง ไปถึงช่วง ที่ เขาเรียกเขาเรียกว่าคือคือพระรหัสเนี่ย ตอนเนี้ยมันมาอยู่ในภพมรณะใช่ป่ะระวังสุขภาพแล้วเดี๋ยวพอ พระรหัสย้าย เดินเร็วเสิร์ชเร็วมาที่ภพ สุภะก็จะดีแต่ว่าต้องระวังช่วงที่พระรหัสย้ายกลับถอยหลัง ไปอยู่ในภพมรณะอีกครั้งเพราะนั้นสุขภาพเนี่ยเตือนเลยว่าทั้งปี อย่าให้เป็นเป็นแล้วหายากมันน่ารำคาญแล้วก็มันก็เป็นอุปสรรคกับการทำงานของชาวราศีพิจิกด้วยนะคะแล้วในเรื่องกับผู้ใหญ่เตือนว่าเงียบๆสงบปากสงบคำไว้แค่นั้นเองผู้ใหญ่เขาก็จะไม่มาทำอะไรกับคุณไม่มาวุ่นวายอะไรกับคุณคุณก็จะผ่านทุกอย่างไปได้ดี โอเคนะคะ ขอให้พิจิกโชคดีในความรักค่ะขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้วันนี้ไปก่อนสวัสดี กิ้งๆด้วยนะ